คนแรกเปิดคนแรกเปิด
อ่ะผมเปิดใช่ปะอ่าได้ เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้โปโป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สองอันนี้ปกติอันนี้ปกติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
โห
มันเด้งไม่ได้มันเด้งไม่ได้มึงดูคีย์บอร์ดกู ไม่กูตัวไม่กูกูกูไม่ไม่มึงฟัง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 ไอ้สัสมึงฟัง
อ้า
ได้เวลารวยไม่มีใครหยุดกูได้อีกแล้ว
มีสิทธิ์นะ
They say กู can do that what the fuck พวกมึงคิดผิดแล้วผ่านมาไม่ถึงนาที you can see เงินกูเข้าอีกแล้วกูจะซื้อ
เออ
double C and double G fuck you talking bigger hop
แล้วหก สิบ โอ้
on the car
หอมกูว่าใช่ว่ะ
I don't play like that bitch I'm a star กระโดดขึ้น U F O บอกกูเฮิร์นเวหา พอได้ P I'm drinking in the bar ตัวเวลาขึ้นอะไรดี
เฮ้ยไอ้เชี่ยมาปะเนี่ย
we my glizzy glizzy yeah They don't play with me they can't fuck with me with me yeah กูรู้ว่าพวกมึงเศร้าคือ
ไม่มา
they can't be me be me yeah แต่เวลา
ตัวลี
แตกแตก
รวยกูบอกกับพี่ let's get it get it yeah เสียงบ้ามายังคงวนอยู่ในหัวกูมีปีศาจอยู่ในใจและในตัวขนาดเพื่อนกูเรียนกูยังเทือนอยู่ในทัวร์เสียงข้างในกูยังบอกจะเฮียอะไรอย่าไปกลัว I'm in the mall เลยเลยพาเป็นคนมัวแค่อยากอยู่คนเดียว smoke weed อยู่ในครัวเรื่องจริงที่ผ่านของกูไม่ควรจะชัวร์แต่ช่างหน้าแปลกใจทำไมแฟนอยากได้กูเป็นสปอร์ตออนไลน์แบบกูรักธรรมชาติฟังเอาเรื่องโฮเล็กเธอมาของก็ชาแค่ลูกอีแบกเดินตามฝันที่กูว่ากูลุกแทนไม่ไหวมันก็เป็นน้ำมาพลาดมองฟอร์ไลน์แบบกูรักธรรมชาติฟังเอาเรื่องโฮเล็กเธอมาของก็ชาแค่ลูกอีแบกเดินตามฝันที่กูว่ากูลุกแทนไม่ไหวมันก็เป็นน้ำมาพลาด
เออเนี่ยได้จมละ จมแล้วเนี่ยจม สวยสวย แล้วไอ้ผมมันต่อยไปด่าไปอ่ะมึงรู้ว่ามันด่ากูเลย
ลอยขึ้นไปบนฟ้าเหมือนซูเปอร์แมน I don't need nobody understood Yeah I'm with my gang in the land I swear Gucci so we go hard on the car I don't play like that bitch I'm a star
โอ้ย สวยทอง มึงอ่านเกมมัน ได้ใช่ป่ะ บอยไม่ต้องอ่าน เกมแล้วมองกูเล่นต้องอ่านเกมมึง มึงกูว่ามึงควรเลิกเล่นอ่ะพูดตรง
กระโดดขึ้น U F O บอกกูเฮิร์นเวหา
เลย
พอได้ P I'm drinking in the bar ตัวเวลาขึ้นอะไรดี
มึงเลิกเล่นเถอะต่อยเงี้ยพูดตรง
we my glizzy glizzy yeah They don't play with me they can't fuck with me with me yeah กูรู้ว่าพวกมึงเศร้าคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาเห่าเลย เดี๋ยวมาท้าย
they can't be me be me yeah แต่เวลารวยกูบอกกับพี่
โอ้ โอ้
let's get it get it yeah
yes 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 โอ้ โอ้ yes
ภาพกูเป็น three D three D กูขี้เมียเกินแต่ว่าตอนนี้แฟนมึงเกิน
คีย์บอร์ดมึงคีย์บอร์ดอะไรวะเก๋กาก
I แย่แฟนมึงใส่กูกินให้กับซีวีซีวี
โอ้
yeah Bitch I got it I could make you bleeding bleeding yeah I feel it pussy tight so good ทำทรงตัว
yes yes
this bro so hood I put my son on like her mouth สิทองก็ไม่ทันแล้วกูพาว่าจะเพิ่กูไปในห้องเขาแต่มึงเล่าทั้ง